จะเก็บข้อมูลทำการตลาดบนช่องทาง ecommerce จะเก็บข้อมูลตัวไหนดี Data is King หลายคนคงเคยได้ยินคำคำนี้กันมาบ้าง เพราะว่ายุคนี้โลกออนไลน์เข้ามามีบทบาทอย่างมากในชีวิตประจำวัน รวมถึงระดับธุรกิจต่างๆเองก็ใช้โลกออนไลน์ในการทำงานด้วยเช่นกัน นอกจากนี้การมีอยู่ของออนไลน์ทำให้มีข้อมูลเกิดขึ้นในแต่ละวันอย่างมหาศาล ยิ่งใครมองเห็นจุดนี้และหยิบมาใช้ได้อย่างถูกต้องก็จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับธุรกิจด้วยเช่นกัน
Interest Pro ระบบเจาะกลุ่มเป้าหมาย Facebook อัตโนมัติ ที่จะช่วยแสดงความสนใจที่ Facebook ซ่อนอยู่และหากลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงสำหรับธุรกิจของคุณ โดยใช้ เอ พี ไอ ของ Facebook ในการค้นหา ช่วยลดต้นทุนค่าโฆษณามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อินเทอเรสโปร ดอท ซีโอ
ข้อที่หนึ่ง เก็บข้อมูลเกี่ยวกับเพศชายหรือหญิง การเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเพศก็เป็นอีกส่วนที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะกับกลุ่มสินค้าที่สามารถซื้อได้ทั้งชายและหญิง อย่างกระดาษชำระ กระดาษ เอ สี่ ขวดน้ำ แหวน และอื่นๆ บางครั้งเราไม่สามารถบอกได้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่ซื้อสินค้าได้มากกว่ากัน ดังนั้นสิ่งที่เราต้องรวบรวมคือข้อมูลเกี่ยวกับเพศเพื่อที่เราจะได้นำเสนอได้ถูกว่าควรทำคอนเทนต์ประมาณไหนเพื่อให้สื่อสารได้ง่ายมากขึ้น ข้อที่สอง จังหวัดหรือพื้นที่ที่นิยมซื้อสินค้า บางครั้งการวางพฤติกรรมกลุ่มเป้าหมายอาจจะต้องมีเรื่องของพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และเรื่องจังหวัดรวมถึงพื้นที่ก็มีส่วนสำคัญต่อการทำโฆษณาด้วยเช่นกัน เพราะเราจะได้เลือกพื้นที่การทำโฆษณาได้อย่างเหมาะสม และเจาะจงมากยิ่งขึ้น หากมีข้อมูลมากพอ และจากหัวข้อนี้เองจะส่งผลต่อหัวข้อถัดไปด้วยเช่นกัน ข้อที่สาม ยอดขายต่อผู้ซื้อโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่แพลตฟอร์ม ecommerce จะมีข้อมูลตรงนี้ให้อยู่แล้ว เราสามารถเอามาดูเป็นแนวทางได้ว่าปกติลูกค้าใช้จ่ายบนร้านของเราเฉลี่ยมูลค่ากี่บาท เพื่อที่เราจะได้จัดโปรโมชั่นหรือไม่ก็ลองปรับราคาสินค้าให้เหมาะสมสอดคล้อง รวมถึงการหาสินค้าที่มีมูลค่าใกล้เคียง เพื่อนำมาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมให้กับลูกค้าได้ นอกจากนี้ควรเปรียบเทียบทุกเดือนเพื่อให้เห็นภาพด้วยว่าเดือนไหนเพิ่มขึ้นหรือลดลง จะได้วิเคราะห์ต่อยอดทำการตลาดให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ข้อที่สี่ การใช้คูปองส่วนลดต่างๆ แน่นอนว่าบนแพลตฟอร์ม ecommerce คุณสามารถสร้างคูปองส่วนลดเพื่อให้ลูกค้าเก็บไว้ใช้ได้ บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันสามารถดูได้ด้วยว่าคูปองถูกเก็บไปแล้วกี่ครั้ง ถูกใช้ไปแล้วกี่ครั้ง อันนี้เราสามารถเข้าไปดูในหลังบ้านของแต่ละแพลตฟอร์มได้เช่นกัน คุณจะได้เอาข้อมูลตรงนั้นมาวิเคราะห์ต่อว่าคูปองที่เราทำไปสอดคล้องกับลูกค้าหรือไม่ หรือควรปรับเพิ่มเติมตรงไหนดี ข้อที่ ห้า สินค้าที่เลือกดู หลายคนรู้อยู่แล้วว่าสินค้าอะไรในร้านตัวเองขายดี แต่ไม่เคยเข้าไปดูตัวเลขจริงๆเลยว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ หรืออัตราการซื้อเมื่อเทียบกับปริมาณผู้เข้าชมอยู่ที่เท่าไหร่ บางครั้งยอดวิวสินค้าเยอะ แต่ไม่ซื้อ มันไม่ได้หมายความว่าขายดี แต่อยากให้ย้อนกลับไปดูว่าทำไมลูกค้าเข้ามาดูแล้วถึงไม่ซื้อ อาจจะมาจากรูปภาพ ปัญหาคู่แข่งเข้ามาในตลาด สินค้าราคาสูงเกินไป ปัจจัยเหล่านี้ก็มีผลต่อการขายด้วยเช่นกัน ดังนั้นลองเก็บข้อมูลส่วนนี้มาวิเคราะห์ดู ข้อที่ หก สินค้าที่เพิ่มลงรถเข็น ระบบหลังบ้านของฝั่ง ecommerce เองก็เช็คได้ว่าสินค้าใดบ้างถูกเพิ่มลงรถเข็น และเพิ่มเป็นจำนวนเท่าไหร่ ตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าลูกค้าสนใจสินค้าของคุณแล้ว แต่ยังไม่ตัดสินใจซื้ออีกเป็นจำนวนเท่าไหร่เพื่อที่เราจะได้ใช้การบรอดแคสต์หรือไม่ก็ส่งคูปองส่วนลดกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจซื้อได้ รวมถึงปรับรูปแบบการนำเสนอให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เพิ่มสินค้าลงรถเข็น ข้อที่ เจ็ด ปริมาณที่ซื้อ ปริมาณที่ซื้อในที่นี้หมายถึงว่าสินค้า หนึ่ง เอส เค ยู ลูกค้ามักจะซื้อกี่ชิ้น ยกตัวอย่างเช่น กระดาษชำระเวลาลูกค้าซื้อครั้งหนึ่งอาจจะซื้อทีละ สาม ชิ้น อันนี้หลายคนคงสงสัยว่าแล้วมันบอกอะไรเราได้ หากลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อสินค้าชนิดนี้เป็นปริมาณมากอยู่แล้ว เราก็อาจจะจัดแพ็ครวมให้เลย และอาจจะตั้งราคาให้ถูกกว่าการซื้อทีละชิ้นหน่อย ก็สามารถกระตุ้นการซื้อได้มากขึ้นเช่นกันหากเราได้ข้อมูลมาก็อาจจะต้องไปดูเรื่องของการตั้งราคาแบบจิตวิทยาเพื่อช่วยเพิ่มความน่าสนใจมากขึ้นได้ และข้อที่ แปด คำค้นหา อันนี้ในระบบหลังบ้านของบางแพลตฟอร์มก็มี งั้นแอดพูดถึงแพลตฟอร์มที่มีเลยละกันนะคะ หนึ่งในแพลตฟอร์มที่เราสามารถดู keyword ที่ลูกค้าค้นหา แล้วเจอสินค้าเราได้ก็คือ Lazada นี่เองเรื่องคำค้นหาก็มีส่วนสำคัญเช่นกันกับการที่จะทำให้ลูกค้าเจอสินค้าของเรา ดังนั้นให้เราลองไปดูชื่อสินค้าของเรา มีลูกค้าค้นหาเจอได้มากน้อยแค่ไหน แล้วค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ ให้ตรงกับการค้นหาของลูกค้า ก็จะมีโอกาสที่ลูกค้าจะเจอและซื้อสินค้าของเราได้เช่นกันเรื่องของข้อมูลบน ecommerce นั้นมีมากมายหลายหมวด ให้ดูจากธุรกิจของคุณเป็นหลักว่าควรวิเคราะห์ข้อไหนบ้าง อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้ และลองนำไปปรับใช้ดู เพราะเท่าที่แอดได้ลองคุยกับร้านใหญ่ๆมา ก็มีการเก็บข้อมูลไว้วิเคราะห์เพื่อปรับปรุงร้านให้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน ดังนั้นแล้วคนที่เป็นร้านใหม่อาจจะใช้เวลาสักพักในการรวบรวมข้อมูล แต่ถ้าร้านไหนยังไม่ทำ แอดอยากให้รีบทำตั้งแต่ตอนนี้เลย มันจะมีประโยชน์อย่างมาก จากบทเรียนหลายๆธุรกิจที่ได้นำ Data มาใช้ เมื่อใช้ได้อย่างถูกทางก็ทำให้มียอดขายได้อย่างก้าวกระโดดกันทั้งนั้น แล้วคุณล่ะ อยากไปต่อหรือจะพอแค่นี้กันดี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ